เรื่องละครเวทีด้วยเลยทีเดียวได้ไหมอะ
เล่ขายฝัน The
ว่า
เป็นยังไงบ้าง
Musical
เป็นไงบ้าง feedback
คะอ่ะเล่นมาหลายรอบแล้ว
ดีมากเลยนะคะ ก็ feedback ดีมากเลย ก็เรื่องของเรื่องก็ยังสนุกกับมันอย่างมาก ๆ เลยกับละครเวที แล้วก็เหลือครึ่งทางก็ก็คงเป็นครึ่งทางที่สนุกอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็อยากให้ไปดูกันมาก ๆ แล้วก็ ถือว่ามันมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยอะค่ะ ถึงแม้บอกว่าอาจจะมี restage แต่ก็ไม่แน่ไม่แน่เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันไม่มีขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเอ้ยถ้าไม่เกิดถ้าเกิดมันไม่มีขึ้นมาก็น่าเสียดายถ้าไม่ได้ไปดูกัน ว่างๆก็สักหน่อยละกันนะคะ ไปดูสักสองรอบสามรอบ เอาให้พอเก็บรายละเอียดได้บ้างนิดหน่อย เพราะว่านอกจากจะ นอกจากจะได้ได้เต็มอิ่มกับเพลงของพี่ๆวงเฉลียงแล้วก็ยังได้ประทับใจไปกับบทละครที่ที่มีคุณค่ามีความหมายลึกๆแฝงอยู่ด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากไปติดตามชมด้วยนะคะ <laughs> ว่าในเรื่องนี้เล่นเต็มที่มากค่ะ คือต้องฟิตหุ่นเพื่อให้ร่างกายดูเข้ากับบทด้วยอะไรเงี้ยจะค่อนข้างยากนิดนึง
รอบสุดท้ายจะอุ้มพี่นัทแล้วใช่ไหม
รอบสุดท้ายน่าจะไหวอะค่ะ เพราะตอนนี้กล้ามแขนใหญ่กว่ากล้ามแขนพี่นัทแล้ว <laughs> อวบมากเลย
เดี๋ยวแล้วบทบทคุยคุยกับกิมลังอ่ะใกล้เคียงกันไหมอะ
บทคุยคุยกับกิมลังเอ่อ ก็ต้องพูดว่าคนละคนเลยอะค่ะก็คนละคนเลย เพราะนั้นก็ก็ต้องไปหาจุด
อันไหนยากอันไหนง่าย
ยากทั้งคู่ค่ะ
อันไหนใกล้เคียงตัวมิ้นมากที่สุดคะ
อุ้ยแตกต่างมากๆค่ะโจโจ้ซังละกัน
เดี๋ยวจะจัง
เป็นผู้ที่เป็นผู้หญิงเรียบร้อยอะค่ะก็ค่อนข้างยากที่ต้องรับบทอะไรแบบนี้ แต่ว่าก็พยายามนะคะ พยายามที่จะทำให้ได้
เดี๋ยวก็อูแหวะแบบ
แล้วก็เอ่อก็คิดว่าน่าจะออกมาออกมาดีค่ะแต่ว่าก็ก็ต้องต้องได้รับกำลังใจจากทุกๆคนด้วย <laughs> นะคะฝากด้วยนะคะ
เอา
ดีว่า
ถามตัวหน่อยสิ
อีกก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วหลังจาก feedback ละครเวทีออกมาแล้วเป็นไงบ้างคะ
จากละครเวที feedback ก็ อย่างที่บอก feedback ดีค่ะทั้งทั้งทั้งในแง่ภาพรวมของละครเวทีด้วย แล้วก็รวมถึงตัวละครที่ได้เล่นนะคะ ก็เป็นตัวละครที่น่ารัก ซึ่งหลาย ๆ คนก็ชมเข้ามานะคะต้องขอบคุณด้วยแล้วก็ หลังจากนี้ก็คิดว่าน่าจะ น่าจะพัฒนาได้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยังไงตอนนี้ก็ก็เริ่ม ก็คือยังไงก็เห็นก็เห็นเห็นตัวละครในในแง่มุมที่ชัดเจนมากขึ้นแล้ว แล้วก็หลังจากนี้ก็คงมีอะไรเพิ่มเติมไปบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วแต่รอบเพื่อให้เป็นสีสันนะคะเป็นน้ำจิ้มแต่ละรอบไป ก็ว่างๆก็มาชมกันสนุกแน่นอน
ที่ผ่านมามีหลุดบ้างไหมคะ
โอ๊ยไม่หลุดก็เป็น professional
เราตั้งใจนะให้เหมือนกันทุกรอบเองใช่ไหม
ถ้าตั้งใจตั้งใจจะให้แบบเออเออจะได้ไม่แบบเบื่อกันเลยแค่มาดูกันหลายรอบอะไรอย่างเงี้ย
เอาใจคนที่ไปดูหลายๆรอบ
ใช่ค่ะแค่แบบว่า ตั้งใจค่ะ คิดถึงนะคะไว้เจอกัน ตามก็ อาจจะไม่มีโอกาสได้เจอกันมากเท่าไหร่นักสำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะ แต่หลาย ๆ ท่านที่เจอกันก็เจอกันมากเหลือเกินนะเจอจริง ๆ เลยแหละเราต้องไม่ต้องพูดถึงแล้ว แต่ก็สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูป
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะคะ
จริงเหรอคะแหม
ปึ๊บ
จะสู้น้องได้ยังไง
เอ้ย
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะเจอกันใหม่กิมลังใช่ไหมใน
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้พูดจบยังอ่ะ
สนุกอะฮะ
จบแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
จบแล้ว ก็ แล้วจะสร้างสรรค์ผลงานให้ได้รับชมเรื่อยๆค่ะ และรักศรัทธา May the force be with you.
อะไร